โอเคคำถามสุดท้ายของเราในวันนี้ครับสวัสดีครับผมขออนุญาตปรึกษาครับผมอายุ 28 ปีครับทำธุรกิจส่วนตัวมีแฟนอายุ 38 ปีห่างกับผม 10 ปี
อืม โอ้โห
นะครับอยู่ด้วยกันมีลูก2คนเป็นฝาแฝดครับแฟนผมเนี่ยเป็นพนักงานโรงงานทำงานหนักนะครับ
อืม
เริ่มงาน 8 โมงเช้าเลิกงาน 2 ทุ่มครึ่ง
อืม
อืม
เราคบกันมา 8 ปีแล้วนะครับอยากจะสอบถามว่าเป็นเพราะอะไร แฟนผมเนี่ยถึงเบื่อการมีเซ็กส์ครับ เธอมักจะบอกว่าเหนื่อยตลอดเวลาเลยเขาเนี่ยทำงานจันทร์ถึงเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันหยุดแต่วันหยุดก็มักจะบอกว่าเหนื่อยและล้าครับ เราจะมีเพศสัมพันธ์กันประมาณ 1-2 เดือนต่อ 1 ครั้ง นะครับ ผมขอปรึกษาอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
น้องโน้ตฟังประวัติเนี่ยน้องโน้ตว่าเขาเหนื่อยไหมผู้หญิงอ่ะ
เหนื่อยค่ะโอ้โหเข้างาน8 โมงเช้าเลิก2 ทุ่มครึ่งและที่สำคัญลูกแฝด
ใช่
แล้วก็หยุดวันเดียวด้วย
ฉะนั้น
วันอาทิตย์วันเดียว
ใช่แล้วก็อายุเขาด้วย
ครับ
นะคะอายุก็เกิน35นี่ก็เหนื่อยละ
ค่ะ 38 ค่ะ
ดังนั้นเข้าใจเลยว่าฝ่ายหญิงเหน็ดเหนื่อยมากแต่
อืม
ครับ
ฝ่ายชายยังเป็นวัยฉะกัน
ค่ะ
อืม
นะคะก็คือฉะกันเนื่องจากอายุน้อยก็มีความต้องการทางเพศสูงอันนี้ก็เหมือนกันเซ็กไม่สมดุลอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเจอ
อืม
ครับ
เยอะมากเกินครึ่งหนึ่งของคู่เราจะปรับอย่างไรเราจะลดตัวเราลงยังไงเราจะเพิ่มคนอื่นขึ้นยังไงเพิ่มคนอื่นนี่ยากพอสมควรถ้าคุณไม่เปลี่ยนว่าน้องทำงานเลิกเปลี่ยนงานไปเลยงานที่สบายๆ
อืม ครับ
ส่วนลูกสองคนก็มีพี่เลี้ยงมาดู
อืม
อืม
น้องมีเวลาภรรยามีเวลาออกกำลังกายมีเวลากินมีเวลาไปเที่ยว
อืม
อืม
ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันเที่ยวชายทะเลด้วยกันอันนี้มันอาจจะแก้ได้แต่ถ้าชีวิตประจำวันเป็นอย่างนี้คุณจะต้องลดของคุณ
อืม โอ้
ทีนี้ลดไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องลดเซ็ก
ครับ
เพราะมันมีพิธีช่วยมากมายเราพูดไปแล้วเรื่องของการช่วยตัวเอง
ครับ
เนาะการช่วยตัวเองทั้งใช้อุปกรณ์หรือไม่ใช้อุปกรณ์
ค่ะ
หรือให้ฝ่ายหญิงช่วยก็ได้
อืม
ครับ
อย่างน้อยเขาก็จะไม่เหน็ดเหนื่อยให้เขาช่วยหน่อยนะอะไรเงี้ยนะคะก็ต้องสื่อสารกัน
ครับ
ก็คือเมื่อไหร่มีเซ็กไม่สมดุลอันดับแรกก็คือ หาสาเหตุก่อนและหลังจากทราบสาเหตุแล้วเราก็สื่อสารกันโหแต่ฝ่ายหญิงเหนื่อยขนาดนี้เนี่ยชมรีเห็นใจเลยแล้วก็เรามีคดีหน้าหนังสือพิมพ์เยอะเลยที่ว่า
อืม อืม
ทุกวันเลย
ค่ะ
แล้วฝ่ายชายก็ไม่อาบน้ำไม่อะไรมีคดีฝ่ายหญิงก็
อืม
ทนไม่ไหวก็มีดแทง
โอ
โอ้
ใช่ค่ะ
้
ผู้ชายคือมีเซ็กกับภรรยาทุกวัน
ใช่ฝ่ายชายนั้นข่าวที่หน้าหนึ่งเนี่ยฝ่ายชายเป็นช่าง
<laughs> ครับ
ซึ่งไม่อาบน้ำ
อืม
ค่ะ
ก็คือเหม็นทั้งตัวนี่แหละแล้วก็จะมีเซ็กฝ่ายหญิงก็พยายามไม่มีก็บังคับมีหาว่ามีชู้มีอะไรอันนี้เป็นเรื่องคอมมอนเรื่องธรรมดาที่เจอแล้วก็ลงเอยด้วยความรุนแรงในครอบครัว
อืม อืม
ดังนั้นเซ็กไม่สมดุลเนี่ยที่เรียนให้ทราบว่าทำยังไงจะให้สมดุลก็คือฝ่ายหนึ่งต้องลดฝ่ายหนึ่งต้องเพิ่มหรือเราสามารถอยู่ได้โดยที่ฝ่ายนี้ก็ไม่ได้เพิ่มไม่ได้ลดแต่มีวิธีตัวช่วยซึ่งตัวช่วยนี่มีเยอะ
ครับ
นะคะและไม่จำเป็นว่าจะต้อง มีตัวช่วยคนเดียวคือเราไปหาไอ้ sex toy มาเล่นคนเดียวก็อาจจะแฟนช่วยด้วยนะค่ะ
ค่ะ
มีทั้งสองแบบนะคะค่ะ
ครับผมแต่เป็นปัญหาที่ ดูเหมือนจะไม่ได้มีอะไรเยอะแต่ต้องรีบเคลียร์
อืม
ต้องรีบคุยกัน
อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ
เพราะว่าหลายคู่เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่เคลียร์กันเรื่องนี้เนี่ยไปกันไม่รอดก็หลายคู่นะคุณหมอ
ทีนี้ก็มีอีกแบบหนึ่งคือฝ่ายหญิงเนี่ยชวลีเจอเลยว่าไปเลยไปซื้อกิน
ครับ อืม
อย่าติดโรคมาอย่า
อืม
อืม
เอาจริง
ครับ
อืม
ก็จะมีแบบนั้นด้วยนะคะแต่บางคนฝ่ายชายก็ไม่ไป
อืม
บอกว่าไม่ไปเพราะกลัว
ครับ
ค่ะ
อืม
ติดโรคกลัว
ครับ
เสียตังค์อะไรเงี้ยนะคะก็มีหลายแบบสรุปว่าทางออกของชีวิตเนี่ยมีมากมายเราก็ต้องเลือกสำหรับคู่ของเราแต่อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือปัญหาในเตียงมักจะมาจากนอกเตียงเสมอ
อืม
ดังนั้นสรุปว่า
อืม
ลองดูซิว่าเราเป็นไงพูดกับเขาเป็นไงเอาใจใส่เขาเป็นไง
ครับ
การกระทำของเราเป็นอย่างไรนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้เขานอกจากเหนื่อยกาย <laughs> ทำงานกันทั้งวันแล้วยังเหนื่อยใจอีก
อืม
อืม
ฝ่ายชายก็ไม่ได้ให้กำลังใจเลย
ครับ
ทื่ออย่างก็ขอนไม้เนี่ยอะไรประเภทเนี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นคำพูดที่บั่นทอน
อืม ครับ
ฝ่ายหญิงเยอะนะคะสรุปว่าเราก็นะคะเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วก็ลองพูดคุยกันหาวิธี
อืม
ไปด้วยกันค่ะ
ปรับจูนกันเยอะๆนะครับสื่อสารกันเยอะๆเป็นกำลังใจให้นะทุกคน
รักคืออะไร